ครับสวัสดีครับผมเฮียคองวันนี้ผมจะมาจัดโปรโมชั่นรอกหยดน้ำคู่กับคันตีเหยื่อปลอมสองท่อนรอกหยดน้ำที่ผมนำมาเสนอนี่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับคือรอกโคมิรุ่นกอริล่าประกอบด้วยลูกปืนสแตนเลสเกรด A เลยนะครับสามบวกหนึ่งความลื่นไม่ต้องห่วงเลยนะครับเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับตัวนี้รอกตัวนี้ผมมีรีวิวผ่ารอกไปแล้วนะครับภายในเนี่ยหรูหราอลังการเฟืองเป็นเฟืองทองเหลืองคู่เลยนะครับมือหมุนดีไซน์สวยนะฮะโอเคผมจะมาจับรอกกับคันนะครับ KOMI เหมือนกันเลยนะฮะยี่ห้อเดียวกับตัวรอกเลย KOMI TYSON นะครับความยาวสองท่อนอยู่ที่หกฟุตหก weight ของคันอยู่ที่สิบ ยี่สิบด้ามจับเป็นทรงพุดเดิ้ลนะฮะเป็นยาง อี วี เอ ประกอบด้วยไกด์ถึงเก้าตัวและคันตัวนี้เหนียวมากเลยนะครับมีด้วยกันสี่สีนะครับมีสีแดงสีม่วงสีทองและก็สีเงินนะครับ resist เป็นสองลอนนะครับตรงข้างใต้เซาะร่องตรงใต้ resist เพื่อให้รับความรู้สึกถึงตัวคันได้เลยนะครับแล้วตัว ขันเกลียวเนี่ยนะครับจะเป็นปลอก Kevlar ดูสวยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะประกอบกับตัวรอก KOMI GORILLA ให้ดูนะครับว่ามันเข้าเซ็ตกันเลยนะครับถ้าเป็นสีแดงนี่เข้าแต่ว่าถ้าคนไม่ชอบคันสีแดงก็ตัวอื่นก็มีนะครับนะฮะ นี่ครับรอกก็จะมีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวานะครับเนี่ยเห็นไหมฮะจับกระชับเหมาะเลยนะครับสำหรับตีนี่โอเคเลยนะครับจะ jerk มือเดียวก็สบายนะฮะตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะว่าไม่ได้นะฮะเนี่ยฮะสบายเห็นไหมฮะ เนี่ย jerk มือเดียวสวยเลยนะครับแบรนด์โคมิเนี่ยผลิตสินค้าพวกตีเหยื่อปลอมออกมาหลากหลายเท่านั้นยังไม่พอบริษัท พี เอส Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทอุปกรณ์ตกปลารายใหญ่นะครับซึ่งผลิตรอกโปไซดอนบีกินหรือเน็กเลสซึ่งเป็นรอกที่ขายดีมากนะครับแล้วก็ยังมีผลิตคันนะครับเป็นคันนางเงือกที่เรียกว่าคันเบอร์เมดนะครับเป็นคันลายผ้าซึ่งเป็นคันหน้าดินที่ขายดีมากนะครับทาง Youlovefishing มีสินค้าของพวกนี้จำหน่ายด้วยนะครับยังไงก็ไปสั่งซื้อที่ Youlovefishing ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นกันด้วยราคาคันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทรอกตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทไหนจะรวมค่าส่งอีกรวมๆเบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทผมจะจัดโปรโมชั่นให้เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมส่งฟรีนะครับฟังไม่ผิดครับแถมส่งฟรีให้นะครับนี่คือโปรโมชั่นที่เริ่มปีใหม่ล่าสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับผมมาจัดโปรโมชั่นให้น้าๆนักตกปลาน้องๆที่อยากจะเริ่มตกปลาอยากจะเริ่มหัดหรือมือใหม่นะครับซื้อเป็นชุดเป็นเซตได้นะฮะในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีสามารถสั่งซื้อทุกช่องทางได้นะครับนี่ด้านล่างเลยครับทาง Youlovefishing นะครับโอเคนะครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ